เอ้ยพี่มาแล้วพี่มาแล้ว อัมเบอร์ ไหนพี่มาแล้วพี่มาแล้ว นี่ไง นี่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  กิ้วกิ้วหวัดดีจ้ะ ไงไงไง ไงไง ไงพูดด้วยได้ด้วย พูดได้ด้วย3 เดือนแล้ว3 เดือน 3 วันแล้วนะจ๊ะ3 เดือน 3 วันแล้วจี้จี้จี้
ย่างขึ้นมาทั้งทีนะสิย่างโค้งไปยังผู้ไหน
กิ้ว
แกผู้ไหนนี้ก็เลย